สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเนาะ ทางฝั่งลาว ทางฝั่งไทย ทางต่างประเทศ พบพ้อกับช่อง Nong Taen คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้องานเด้พี่น้อง มื้อนี้มื้อแรกพี่น้อง มื้องานกำลังวุ่นวายกันจักหน่อยพี่น้อง ทางนี้กำลังขั่วน้ำหนาข้าวปุ้นพี่น้อง
เป็นตาเผ็ดดีเนาะ
แม่น เป็นตาสิเผ็ดนะ ใส่หมากพริกหาวบ่ได้ต้มติ
บ่ได้ต้ม
เออ
ได้คือกัน ว่าแต่เฮาปั่น เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย
โอ้
หลายแซ่บหลาย
พี่น้อง แป้งนัวโลหนึ่ง
เออ
ป๊าด พี่น้อง โพดโพได้นี่ ป๊าด อันนั้นไม่ใช่น้ำตาลเด้อพี่น้อง บ่แม่นน้ำตาลเด้อพี่น้อง
อาอิโยโมโตะ
อานิโมโตะ
อูมามิ
ป๊าด มันสิบ่ล้นกระทะเจ้าติ
ล้น
ป๊าด กระทะมีแต่กระทะน้อยนี่
แม่น มีแต่น้อย
ตายพี่น้อง เทลงให้มันเบิดในร้อยเสียดายเด้
ยังอยู่ว่าลูกเท ลูกเท เอามันเบิดทุกเม็ดทุกหน่วย
เออ เอามันทุกเม็ดทุกหน่วย ป๊าด พี่น้อง โลหนึ่ง โพดโพว่ากินยาดามาเข้ามาเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ปรุงมันก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย เห็นได้แหละ
บ่ฮอดลูก
น้ำข่อยสิบ่ปลาเด้อปะ ปลาต้มแล้วแล้วปลาออกแล้วลงๆ
ต้ม หม้ออย่างเดือดคัก อันนี้คือหม้อข้าวปุ้น สองหน่วยติ
โดย
อันนี้นำหน่วยหนึ่งพี่น้อง
แม่น
ร้อยยำออกได้ร้อย ร้อยยำออกเด้อ
บ่มีหม้อ แม่มีหม้อกระทะหน่วยเดียวนี่แม่
เขาล้นยากแล้วค่ะ
เอามา มาหน่อย เอามา พี่น้องเห็นบ่จ๊ะ อ้าย กินแป้งนัวหลายแท้
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้อง
บ่ น้ำนมจีนมันต้องนัว แต่ว่าอยู่ประเทศไทยเพิ่นก็สิใส่ไอ้ผัก
บ่เอากระตอกลงกระละกระยากกระตอกหลายอยู่วัดนั่น
อ้ายเหีย หม้อกระทะน้อยโพด รออีกหน่อยหนึ่งก่อน
อีร้อยนอนบ่ลูก อีหล่าไปเอาน้องช่วยเอื้อยลูก มื้อนี้มื้องานบุญพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินข้าวปุ้นนำกัน
หล่นกระทะพี่น้อง ตักออก
ยำกับสองหมอเนาะปะ
แม่น พอดีเลยใส่ย่างละหม้อขัวย่างละหม้อ
มันกระเด็นใส่เด้อลูกล่ะ ลมได้มื้อนี้เป็นลมแปลกๆทานเฮาพ่อบ่ปะ
จัก บ่พอแล้วใส่ไหม
ใส่เฮ้ย ตัวนี้น้ำตาล
ป้าน้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้อง
มันจังครบรส นี่แหละ เอาจ้องมาอีกเนี่ยลูกถ้าพี่นะลูกอยู่ในนะไว้ เดี๋ยวสิกลัวได้เนาะปะทอน
โอ้ยแม่นั่นแหละ
เออ แม่น ที่แรกว่าเสียลงจะมานี่แขกกันมากเลยสิลุยเลยอ่ะสองหมอ
ขะลนชาจุกนั่งลงขะลน
มาแรงจะเอาอีกยังอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ของเฮา
ป้าพี่น้อง น้ำตาลยังบ่พอ
<laughs> รสดี
รสดีด้วยพี่น้องเอ้ยผงนัวก็ไปแล้วโลหนึ่งเลย
คั่วมีอยู่พี่น้องมันฮ้อนแดด ก็เลยได้ออกมานอก จ้ะ
ฮะ จักพากันเลือกเสื้อผ้ากันบ่
บอกกินเนี่ยนะเขานะ ไปแล้วเจ้า ยังบ่ได้เละเนาะนี่
พลังคนเข้ากับเมื่อได้ขายของ ค่าที่แพง
รถเจ้า โอ้เขารถใหญ่ออกกันอยู่ บ่ได้จะรถบ่เฮียงแว่นกัน
เขาคือปลาเนี่ย
อือหือ
ซิมกันเด้อบัดนี้ ขวดน้ำน้ำบ่ได้ได้
เป็นอะไร ยังคือแดงสูงๆนั่นนะอันนะ คือแดงแบบนั้น
ชิมดูอ่ะ
เอายกมามันแหมหนานี่
เยี่ยมความ
อียังบ่ได้ต่ำบ่นี่นะ
ว้า
ปลาน่ะบ่ได้ต่ำบ่
ตำอะไร
มันก็ยังเป็นต้นอยู่
ฮึบ
อียังเราติงไก่จางจาง
เอายังมาใส่
ไปเอารถดีไป
คูลงอีกแล้วพี่น้อง
เรื่องข้างหมอไอ้จุกนะ
เออ ปรุงรอบซองเด้นี่ ผงนัวโลหนึ่งยังบ่พออีกเด้
ใส่เป็นกระสอบคุ้มเจ็บ
ใส่ไปกระสอบผู้ว่าเอื้อยเพิ่นว่าเอื้อยเพิ่นว่าใส่ไปกระสอบ
โอ้ย
เอารถเอารถบักคันบ่พ่อสิสร้างอีตุ๊กเอามาให้ ลงมาโลด บ่พ่อก็สิสร้างมาแล้วกระปุ่นนะ ตุ๊กเอามาก็ได้
ป๊าดพี่น้อง
อ่ะโป้งรถหมอนะเจ้านะโป้งรถ วางไว้แถวนะก่อนเจ้า
ใช่ใช่เป็นงวดก็บอกเอาแบบผัดผัดผัดมาใส่
เอาบ่รู้เบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งห่วย
มันแซ่บ ใช่รถใช่รถ
ป๊าดพี่น้อง
ว้า เอาบ่
ชิมก่อน
โพดโพเอื้อยกินผงนัวกระดากระดอ
เสียแต่ เสียแต่จะต่ำบ่แหลก
โกโก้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 โก้ มีตำบ่แหละบ่
ยังบ่ได้
โกโก้โกโก้โกโก้
มันหมอน้อยนี่นะใส่หมอนี่นะ
อ้า โอ้ยปลาเนื้อตัวนั้น
เอากระแบงออกเลย
เอาเลยตักในกระบอกแล้วนี่
อันหมอไปเอามาอีกละหน่อยนึงอยู่ไหนมีบ่
ว่าปรุงบ่ทันแล้วนะกะทิบ่ทันได้ใส่มันก็แซ่บละ
ใส่แล้วได้กะทินะใส่แล้ว
สิใส่อันนี้อีก
กะทิชด
ใส่ ที่สดประเทศลงหมอยังบ่มันติยานี่ ชิมดูยาชิมดู
เป้งเขาห้องนั่นเลยลูกนั่น
เดี๋ยวไปเอาหมอใหญ่อ่ะอันนี้ยังหน่อย
ปิดซะก่อนจังเป่งเอาซิมเบิ่ง
ไปปิดทั้งคุณจะเอาเข้าห้องน้ำ
ไปปิดกอกก่อน
เอาปลาตัวนี้
ร้อย
ไปให้ได้ย้อนใหญ่ๆเลย
น้ำตาลไปปิดกอกก่อนไปปิดกอกก่อนเด้อใดบ่เพิ่มปิดแล้วให้เออผู้ท่าเอาเข้า
ปลามันเอาเหลือเนี่ยเออ
จักอันได้สิใหญ่ลื่นกันนะเว้ย
ห้องน้ำ พร้อมกันเบอร์ใด
หมอพ่อเท่ากัน
โอ้ เมื่อป้าแต่ก้าวเพื่อมีหมอใหญ่อยู่
อันนี้หน่วยเดียวนะหน่วยตัวนั้นแหละเท่านั้นแหละ
บ่ได้เอามาซะ
มันก็เบอร์เดียวกันนะแล
โอ้ไป้อยากตื้มกัน
ว
เบอร์ 16บ่
ที่ อ้าวสิแบ่งครึ่ง
โอ้ 30 กว่าแหละ
เอาแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
เบอร์ 30
หมอจักหมอผัวขึ้นมาจักหน่วย
ขวมบาทในโลกบาทในโลก
โอ้ยเอื้อยเฮ็ดแล้วพี่น้อง
เพราะนี่ตัวนี้ก็หมอกูเนาะ ว่าสิเอา
ยักษ์เจ้าเจ้าโลด
โอ้ ยังกันมาแล้วล่ะบ่ได้ครบได้กูสิหายของสุพุ่น
แม่จะเบิ่งเอา เอาลงตีนไก่นะ
ไปเอาอันลูกชิ้นมาต้มใช่แน่อันเฮาเอามานะ
โอ้ยอันจักโมงแล้วลงเพลก่อน
มันสิบ่ทันเลยอะเอาลงเพจก่อน
เดี๋ยวพี่มาเฮ้ย ขอใส่น้ำดำสิแซ่บก็ใส่แล้ว
มันจะบ่จางใช่บ่บาดนี้
รสดีที่นี่ ใส่
ได้ไหม ตัวนี้ได้แต่น้ำหนา
ไปเปิดบัดนี้ไปเปิด
นี่ นี่ เป็นได
พอปานนั้นแหละ
ความเผ็ดเลิศหมูเตเบิ้งซิเบิ้ง
อุ้ย2 โลหมอทอขี้ตาอันก็ใส่ไปเลยโลหนึ่ง
แม่น
ไปนัว
มันก็แซ่บสำนินะเฮ้ย
เอามาได้ไง
เก็บอยู่หรอก ตักให้แม่นะ อันนี้เอาตักให้เต็ม
มามามา
ก็นี่เด้นี่เด้กะสิตักให้เดี๋ยวนี้ล่ะ
ให้สิลงส่งแล้วนะแก้วเด้
หมอนี่เอาบ่
บอทบใส่อันนี้ลงไปไปแล้วก็ถอกใส่หม้อ
เออ
กำลังวุ่นวายกันพี่น้องกำลังสิลงเพล
ถึงมือ
ถึกมือบุญเลยเด้
เอาถ้วยมาไปให้เขาอยากกินเอามาเร็วเร็ว
เจ้าเอาหมอเลย
เออ
หมอน้อยนะ
ตักสมอตัวนั้นก็ได้หมอนกระปุ้นนะไปให้เขา
ใส่หนังยางมายัง
เบิ่งคักแล้วหมอเราก็ปุ่นก็มาน้อยหมดแล้ว แล้วอะไรเนี่ยเก็บมือ
อย่าใส่ เอาลงไปเทอยู่ลุม
เทียช่องทงของพ่อแล้วนะ
นี่นี่นี่สองเลยเนี่ย อันนี้ไป
เทียไปเทศอยู่พูนะเออ
เออ อุ้ยสิได้ล้างเตียง
เลือดก็ เลือดเราไปเบิ่งอันแมคโครหมู่บ้านนี่เราบ่เห็น เลือดอยากเอามาใส่น้ำกระปุ่น
ปล่อยว่ายังเอามาว่าย่านเห็ดมืออื่น เบิ่งแน่บ่ได้แต่ตีนไก่ กับลูกชิ้น
กินมันบ่ใส่
ลูกชิ้นบ่ทัน
คือบ่ไปบางขั้นนะเฮ้ย
นี่จองมาละจองเป็นตัวเลยนะจองเป็นตัวเลยนะล่ะ
มาดูถุงยางใช่ไหม ได้ไหม
มึงว่าตักกระปุ่นไปตะขักตะขักมึงคือบ่เอามา
ได้แล้วเมียงกระปุ่นนะ บ่ได้เอามาสิซอยให้มา
ว่าล่างอยู่เฮือน
จักโมงแล้วมัน
จัก
หุ่ง
บ่ช่วยแล้วบ่
โมงแล้ว ไปไป